สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสค่ะ ในเดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2564 ก็อย่าลืมนะคะว่าการทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายแบบวงกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ให้ดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะมาเลือกไพ่นะสับไพ่เสร็จแล้วก็จะเลือกไพ่ทั้งหมด 12 ใบ เป็นตัวแทนของ 12 ภพเรือนนะคะ แล้วก็อย่าลืมด้วยเป็นกำลังใจให้กับครูและน้องหมูนุ่มง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ ใครอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะ มานะน้องอยู่ตรงนี้ก็อาจจะตีวงไพ่ไม่ได้เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 นะคะ ได้มาแล้วทั้งหมด 12 ใบ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ กับคนวันพฤหัสในเดือนนี้นะคะ ตำแหน่งแรกค่ะ ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะนะคะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ เรามาดูนะคะกันตั้งแต่ใบแรกก่อนเลยในเรื่องของตำแหน่งตัวตนค่ะนะคะ ขึ้นมานะคะตำแหน่งตัวตนในเดือนนี้เองในเรื่องของความคิดของคนวันพฤหัสเนี่ยมันเหมือนกับว่าตัวเราเองอ่ะอาจจะมีในเรื่องของความอึดอัดใจ อาจจะมีในเรื่องของหน้าที่งานบางอย่างที่เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะทำอ่ะนะคะ แต่ว่ามันกลายเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันกลายเป็นว่ามันมีคนสั่งหรือว่าเป็นการทำโดยที่ไม่ได้เต็มใจเต็มร้อยแต่เราทำได้ไหมคือเราทำได้นะคะทีนี้สะท้อนไปในเรื่องของความรู้สึกต่างๆที่มันเพิ่มเติมเนี่ยเราพยายามทำทุกอย่างให้มันลงตัวนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันมีปัญหาเข้ามาเราพยายามจัดสรรแต่ว่าเราทำได้ไหมก็คือไพ่ขึ้นมาในเรื่องของการจัดสรรเนี่ยมันก็ทำได้นะคะ แต่เพียงแต่มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปเท่านั้นเอง ทั้งหมดทั้งมวลอาจจะเกิดจากอะไรอาจจะเกิดจากในเรื่องของงานหลักค่ะนะคะ เพราะว่าตำแหน่งกัมมะในเรื่องของงานหลักเนี่ยไพ่ขึ้นมาชโลมใจหมายถึงอะไร อุปสรรคนะคะ การที่ไม่ได้เป็นไปตามที่คิดนะคะ โดยเฉพาะคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับรายละเอียดดีเทลเยอะๆทำงานเอกสารทำงานที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเนี่ยมันเหมือนจะราบรื่นแต่มันไม่ราบรื่นค่ะ มันจะมีอุปสรรคเข้ามาเรื่อยๆ แต่ว่าโดยสุดท้ายแล้วว่าสิ่งที่ดีที่สุดเนี่ยในตำแหน่งของการที่จะมีเพื่อนร่วมงานเนี่ยช่วยเหลือนะคะ หรือว่าผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไหมเนี่ยดูเทียบจากสุภะแล้วว่าผู้ใหญ่ก็คือเมตตา นะคะคอยที่จะเหมือนกับ support เราอยู่ไม่ใช่ว่าโอ้โหคุณทำคนเดียวคุณคิดคนเดียวนะคะความสำเร็จครั้งนี้มันเลยกลายเป็นว่าได้จากในเรื่องของการที่มีคนสนับสนุนด้วยส่วนในเรื่องของการเงินเป็นยังไงบ้างตำแหน่งกดุมภะขึ้นการเงินค่ะในเดือนนี้นะคะคนวันพฤหัสการเงินดีนะคะ ง่ายๆสบายๆนะคะเพราะว่ามีกินมีใช้จนถึงสิ้นเดือนแต่ว่าถ้าเกิดคุณจะหมดเงินไปกับอะไรในช่วงนี้ต้องระวังค่ะอาจจะหมดไปกับในเรื่องของอาหารการกินเห็นไหมไพ่ขึ้นมาเกี่ยวกับอาหารการกินคุณอยากกินนั่นกินนี่ตลอดเวลาแบบเนี้ยเงินมันก็เลยจะหมดไปกับตรงนั้นซะเป็นส่วนใหญ่นะคะในดูซิสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมก็คือคุณอาจจะมีในเรื่องของการช้อปปิ้งนะคะหรือว่าไปเจอของที่ถูกใจหรือว่ามีคนแนะนำเข้ามาแบบนี้แต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือภาพนะคะในเรื่องของเงินที่จะใช้จ่ายเนี่ยกระแสการเงินเนี่ยก็คือยังอยู่ในทิศทางที่ดีก็สบายใจได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตำแหน่งต่อมา ตำแหน่งต่อมาเป็นสหชะละสหชะจะหมายถึงอะไรในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางใกล้ๆการเดินทางใกล้ๆจะมีอุปสรรคค่ะถึงแม้คุณอาจจะเดินแค่แบบเดินทางไปทำงานแบบเนี้ยนะคะหรือว่าไปแค่ที่ใกล้ๆคุณจะมีความรู้สึกว่ามันมีอุปสรรคนะเข้ามาเรื่อยๆแต่อุปสรรคตรงนี้สามารถแก้ไขได้ไหมแก้ไขได้อาจจะมีปัญหาอย่างเช่นในเรื่องของการทำงานนะคะที่การเดินทางอาจจะลำบากมากขึ้นนะคะรวมถึงนะคะสิ่งที่ต้องระวังมากที่สุดถ้าเกิดไพ่ขึ้นมาเป็นแบบนี้การเดินทางอาจจะยังแบบไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะมีเกณฑ์อุบัติเหตุขึ้นมาบ้างไหมมีค่ะแต่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆต้องระวังนะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับในเรื่องของดินฟ้าอากาศบางทีฝนตกคุณอาจจะแบบลื่นสะดุดล้มแบบนี้นะคะแต่ว่าที่มันมีปัญหาเนี่ยมันเป็นตำแหน่งมิตรภาพตำแหน่งเพื่อนในเดือนนี้นะคะอาจจะมีเพื่อนนะคะที่เข้ามาขอความช่วยเหลือจากคุณหรือว่าเขานะคะมาขอหยิบยืมเงินคุณก็ได้นะการให้ครั้งนี้นะจะส่งผลดีหรือส่งผลร้ายบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางลบนั่นก็คือเป็นการส่งผลร้ายมากกว่าต้องระมัดระวังด้วยนะคะส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่ไม่แนะนำเลยนะคะในเรื่องของการหางานเนี่ยคุณจะได้งานที่ไม่โอเคนะคะแล้วก็คือคุณอาจจะทำได้แค่แป๊บเดียวเพราะว่าขึ้นมาตำแหน่งธาตุน้ำเสียหายหมายถึงว่าการทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จอะไรที่เราคิดว่ามันราบรื่นมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะเห็นไหมเนี่ยขึ้นมาไพ่ก็มาบอกว่าให้คุณอยู่กับที่ก่อนส่วนคนที่รองานอยู่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะในเรื่องของเกณฑ์การได้งานใหม่อย่างเงี้ยยังไม่มีส่วนคนในเรื่องของการย้ายงานอันนี้คือเบรกไปเลย ต่อมาค่ะตำแหน่งพันธุนะคะตำแหน่งพันธุจะหมายถึงในเรื่องของญาติพี่น้องก่อนนะคะญาติพี่น้องอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างแต่เล็กน้อยค่ะนะคะไพ่ขึ้นมานะคะดวงจันทร์หมายถึงอะไรหมายถึงในเรื่องของความหวั่นไหวอาจจะมีในเรื่องของคำพูดที่เข้ามากระทบกระทั่งหรือบางทีบางคนอาจจะพูดทำให้เราเสียความรู้สึกแต่คุณไม่สนใจอ่ะคุณมีความรู้สึกว่าอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะฉันก็อยู่ของฉันฉันก็พยายามทำตัวฉันเองให้ดีที่สุดนะคะส่วนที่อยู่อาศัยนะคะโอ้โหยิ่งอยู่แล้วมันก็คือเหมือนกับยิ่งอยากนอนเพราะว่าอะไรคะตำแหน่งดวงจันทร์มันเป็นช่วงเวลากลางคืนน่ะมันกลายเป็นว่าถ้าเกิดคนไหนที่ทำงานแบบ work from home อยู่บ้านแบบนี้คุณจะขี้เกียจเป็นพิเศษเพราะคุณมีความรู้สึกว่าอยู่แบบที่ตรงนี้มันก็แบบสบายใจดีมีพื้นที่ของเราแบบเนี้ยอาจจะต้องแบบติดขี้เกียจนิดนึงเพราะว่านอนเยอะนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปถ้าเกิดเป็นในเรื่องของที่อยู่อาศัยอันนี้คือขึ้นมาดีไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยคุณอยู่ได้ก็คือยิ่งอยู่ก็คือยิ่งเสริมตัวคุณด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าจะต้องเน้นในเรื่องของการที่ทำความสะอาดนิดนึงนะเพราะไพ่ขึ้นมาอาจจะมีบางจุดบางส่วนที่ ไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่มันก็อาจจะมีส่งผลในเรื่องของพลังงานลบเนาะ ต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะนะคะตำแหน่งปุตตะจะหมายถึงในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวารขึ้นมาดีค่ะนะคะถ้าเกิดคนที่เป็นเจ้านายมีลูกน้องลูกน้องเชื่อฟังแล้วก็เขาสามารถที่จะทำอะไรได้ตามที่คุณคิดที่คุณคาดหวังเลยนะคะส่วนคนที่มีลูกหลานดูแลลูกหลานอยู่อันนี้ก็คือขึ้นมาดีเช่นเดียวกันนะคะเราสั่งเขาให้ทำอะไรเป็นแบบไหนนะคะอันนี้คือดีหมดเลยแล้วก็รวมถึงในเรื่องของอาจจะมีโปรเจกต์งานที่ทำร่วมกันที่คุณแนะนำให้เขาทำหรือว่าให้เขารับผิดชอบอันนี้ก็คือเขาทำได้ดีด้วยนะคะฉะนั้นตำแหน่งนี้ก็คือขึ้นมาส่งเสริมเห็นไหมว่าตำแหน่งของคุณเนี่ยในเดือนนี้คุณจะดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเพื่อนร่วมงานดีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไม่ได้มีปัญหาแต่ว่าที่เสียหลักๆก็คือเป็นในเรื่องของเพื่อนนะคะก็ต้องแบบคัดกรองตรงนี้ส่วนในเรื่องตำแหน่งอลิค่ะนะคะตำแหน่งอลิขึ้นมาต้องระมัดระวังค่ะแต่ว่าอลิเนี่ยขึ้นมาในเรื่องของการปะทะเนี่ยมันจะไม่ได้แบบปะทะกันเต็มร้อยแต่มันขึ้นมาอาจจะมีคนพูดที่ทำให้คุณรู้สึกแย่นะคะแต่ว่าตำแหน่งวินาศขึ้นมาว่าต่อให้คุณโดนทำร้ายขนาดไหนคุณเลือกที่จะนิ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะคะเพราะว่าขึ้นมาว่าเขาทำอะไรคุณได้ไหมเขาทำอะไรไม่ได้มากแต่อาจจะมีในเรื่องของ คำพูดที่ทำให้คุณรู้สึกแย่แค่บางช่วงแล้วคุณก็มีความรู้สึกว่าช่างมันเถอะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแล้วมันก็ผ่านไปจริงๆนะฉะนั้นในเรื่องของตำแหน่งอลินะคะไม่มีใครทำร้ายคุณได้ค่ะในเดือนนี้ส่วนปัตตนินะคะจะหมายถึงในเรื่องของความรักนะคะคนที่มีคู่คนที่แต่งงานแล้วคนที่เป็นแฟนกันนะขึ้นมานะคะอาจจะมีในเรื่องของความคิดการเริ่มต้นการทำธุรกิจอะไรด้วยกันแต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะคิดเยอะมากเกินไปนะคะส่วนความสัมพันธ์เป็นไปในทิศทางที่ดีไหมมันก็ขึ้นมาเป็นในทิศทางที่ดีค่ะนะคะถึงแม้จะทะเลาะขัดแย้งกันบ้างแต่ว่าโดยรวมแล้วคุณก็คือยังพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างกันอยู่เสมอนะคะสิ่งที่ต้องปรับปรุงนะคุณสองคนอาจจะห่างหายในเรื่องของการทำบุญร่วมกันมานานจะต้องเสริมนะคะถ้าเกิดใครอยากจะเสริมในเรื่องของความรักก็แนะนำเป็นในเรื่องของการทำบุญนะคะด้วยกันดีที่สุดนะคะ ต่อมาตำแหน่งมรณะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพกันบ้างดีกว่าสุขภาพจะมีปัญหาอะไรต้องระมัดระวังค่ะอันดับแรกเลยคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับช่องปากนะคะขึ้นมาอาจจะมีเลือดออกตามไรฟันหรือว่านะคะในเรื่องของการที่คุณ ไม่ค่อยได้ดูแลนะคะสุขภาพฟันเท่าไหร่ก็จะมีปัญหา อันนี้เป็นหลักนะแต่ว่าถ้าเกิดอย่างอื่นขึ้นมาต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของเข่าค่ะนะคะในเรื่องของเข่าในเรื่องของช่วงล่างแบบนี้ในเรื่องของการเดินอันนี้อาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่อาจจะมีในเรื่องของอาการเจ็บปวดตรงบริเวณตามที่ครูบอกนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุบอกไปแล้วนะคะว่ามีแต่ว่าอาจจะเป็นแค่เล็กน้อยและตำแหน่งสุภาค่ะพูดถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกล ดีแน่ๆนะคะดีกว่าเดิมแน่ๆบางคนแบบเอ๊ะโควิดมันเริ่มแบบเบาๆลงแล้วในเรื่องของบางพื้นที่คุณอยากจะเปลี่ยนแปลงโดยการเดินทางไกลๆไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวหรือว่าไปศึกษาต่อนะคะไปทำงานต่างประเทศเลยหรือไปที่ไกลๆเลยขึ้นมาว่าดีกว่าเดิมแน่นอนคุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆได้รับสิ่งดีๆการเดินทางไกลของคนวันพฤหัสในเดือนนี้ส่งผลดีหมดเลยไม่ว่าจะเดินทางเกี่ยวกับอะไรก็แล้วแต่นะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงในเรื่องของการทำบุญบ้างดีกว่า เมื่อกี้พูดในเรื่องของการทำบุญละ นะคะ การทำบุญเป็นยังไงบ้างการทำบุญโอ้คุณจะต้องทำบุญนะคะเน้นไปในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิอ่ะเพราะดูสิไพ่ขึ้นมาเหมือนกับมีคนมาขอส่วนบุญจากคุณน่ะนะคะแล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของท้าวเวสสุวรรณเห็นไหมคะผู้มีอำนาจเหนือวิญญาณก็หมายถึงอะไรคนที่ควบคุมถ้าเกิดเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ต้องกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณนะคะในช่วงนี้หมายถึงในเรื่องของการที่ไม่มีสิ่งที่ชั่วร้ายหรือพลังงานลบๆเข้ามาทำร้ายเราได้ในทางเดียวกันก็คือท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเกี่ยวข้องนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของความมั่นคงนะคะในเรื่องของอำนาจบารมีแล้วก็เงินทองด้วยนะคะเอ้าลืมข้ามไปแป๊บนึงคุยเพลิน คนโสด แหม ลืมได้ไงเนาะอ้าวดูคนโสดหน่อยคนโสดมีเกณฑ์ที่จะเจอคู่ไหมมีค่ะนะคะขึ้นมานะเป็นสะพานบุญเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆเลยหมายถึงอะไรคุณจะเจอคนที่มีความคิดคล้ายกันนะคะแต่มีเกณฑ์แนวโน้มที่เขาจะอายุน้อยกว่าคุณแต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ไงบางคนอาจจะแบบเอ๊ะคบเด็กแล้วจะมีปัญหาหรือเปล่าหรือบางทีเราคุยกับเขาจะไม่รู้เรื่องไหมไม่ใช่ค่ะคุณจะเจอคนที่อายุน้อยแต่ความคิดเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนกับกล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็มีมุมมองความคิดนะคะที่ค่อนข้างที่จะคล้ายคุณด้วยนะก็เข้ามาส่งเสริมมาเติมเต็มกันถ้าเกิดได้คบกันเป็นแฟนก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีนะไพ่ขึ้นมาสะพานบุญเลยนะ ถ้าเกิดใครไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเดือนนี้อยากจะได้คู่ที่ดีอันนี้ก็คือมีเกณฑ์ที่สูงเช่นเดียวกันนะคะโอเคต่อมาตำแหน่งสุดท้ายแล้วจ้า ตำแหน่งลาภะนะคะพูดถึงในเรื่องของงานเสริมก่อนงานเสริมเพิ่มเติมทำได้ค่ะคุณมีพรสวรรค์อยู่แล้วถ้าเกิดคุณต่อยอดจากของเดิมอันนี้ไพ่ขึ้นมารวมถึงถ้าเกิดบางคนนะคะที่ต้องการทำธุรกิจหารายได้เสริมเพิ่มเติมมันจะเป็นในเรื่องของ การทำที่เป็นมรดกตกทอดอะที่บ้านคุณอาจจะมีความรู้หรือว่าญาติพี่น้องคุณอาจจะมีความเชี่ยวชาญหรือว่าการทำอาหารหรือว่ามีสูตรพิเศษการทำอะไรที่แบบ เป็นการที่มีความรู้เดิมนะคะหรือว่ามีฐานเดิมที่เข้ามาสนับสนุนคุณอันนี้ทำได้เลยนะคะส่วนในเรื่องของโชคลาภมีไหมโชคลาภมีค่ะนะคะผู้หญิงนะคะที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกับคุณจะนำโชคนำชัยมาให้กับคุณนะคะโอเคคราวนี้มาดูกันในเรื่องของตัวเลขนำโชคบ้างดีกว่า เลขนำโชคนะคะจะเป็นเลขอะไร4 2 9 8นะคะตามนี้เลย4298จบไปแล้วนะคะสำหรับการทำนายทั้งหมดค่ะยังไม่จุใจไปเจอกันได้ช่องทางหนึ่งนั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะคะส่วนช่องทางนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับครูปิ๊งแล้วก็น้องหมูนุ่มด้วยนะคะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่เดือนหน้าสวัสดีค่ะ